ลองจินตนาการดูในยุคปัจจุบันกว่าเราเนี่ยจะได้ดูหนังบล็อกบัสเตอร์สักเรื่อง เราต้องรอการถ่ายทำเป็นปีๆ ยิ่งถ้าหนังเนี่ยมี Special Effect เยอะๆ บางเรื่องเนี่ยอาจใช้เวลาสร้างถึง 3 ถึง 5 ปี แต่ย้อนกลับไปในปี 1966 ค่ายหนังยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นอย่าง Daiei ได้ทำในสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะครับ พวกเขาปล่อยหนังไตรภาคระดับฟอร์มยักษ์ที่ผสมผสานหนังย้อนยุคซามูไรเข้ากับเทคนิคพิเศษ ออกฉายถึง 3 เรื่องภายในปีเดียวนึกภาพหนังไตรภาค 3 ภาคฉายปีเดียวกันน่ะ นี่มันยิ่งกว่า Lord of the Ring อีกนะ คือฉายเดือนเมษา สิงหา และธันวา นี่ไม่ใช่หนังเกรดบีทุนต่ำที่ถ่ายลวกๆ แต่มันคืองานสร้างที่เน้นความประณีตของศิลปกรรม ฉากทำลายล้างที่ใช้โมเดลขนาดใหญ่ และงานภาพระดับ masterpiece คำถามคือ พวกเขาทำได้ยังไง ในยุคที่ไม่มีคอมพิวเตอร์กราฟิก ในยุคที่ทุกอย่างเนี่ยต้องสร้างด้วยมือและจะทำด้วยฟิล์ม วันนี้ผมจะพาไปดูเบื้องหลังความบ้าคลั่งของระบบสตูดิโอในยุคทองของญี่ปุ่น กับไตรภาค Daimajin เมื่อปริมาณและคุณภาพถูกเข็นออกมาพร้อมกัน ด้วยการบริหารการจัดการระดับเทพเจ้า ยินดีต้อนรับสู่ปาฏิหาริย์แห่งปี 1966 ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนะครับ ช่อง Art Talkative เนี่ยหลายคนน่าพอรู้ว่าผมทำช่องแยกไหมเนาะ อยากจะแนะนำ3ช่องนี้นะครับ Art Talkative The Movie เป็นช่องที่เน้นเกี่ยวกับหนังคลาสสิกโดยเฉพาะ หรือไม่ก็หนังผมชอบนะครับว่าจะเป็นหนังแอนิเมชันขนาดยาวการพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับหนังที่ผมชอบหนังแอนิเมชันขนาดยาวหนังเก่าๆที่ผมชอบดู โดยเฉพาะหนังคูบริกเนี่ยผมชอบมากนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครเนี่ย สนใจเกี่ยวกับพวกประเด็นเกี่ยวกับหนังเก่าๆเนี่ย ก็มาดูได้ในช่อง Art Talkative The Movie ส่วนช่อง Art Talkative The Game เนี่ยก็ตามชื่อเนาะนั่นเราว่าเหมือนกันก็คือผมจะเล่าประเด็นเกี่ยวเกมที่ผมชอบ ซึ่งผมเนี่ยก็มีไม่เยอะหรอก ก็มีซีรีส์ Command Conquer The Witcher Cyberpunk ที่ยังไม่ได้เล่านะครับ ซึ่งใครชอบในเรื่องเกี่ยวกับเกม Command Conquer หรือ The Witcher ก็ไปดูกันได้นะครับ แล้วก็แน่นอนช่อง The Text File เป็นช่องที่ผมเนี่ยเล่าแนวลึกลับนะครับเล่าเป็นแนวไอซ์เบิร์กแนวธารน้ำแข็ง ประมาณว่าเรื่องบนยอดน้ำแข็งที่หลายคนเนี่ย น่าจะพอรู้จัก แล้วก็ดำดิ่งลงไปสู่จุดที่ลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็มีตั้งแต่อะไรอะคลิปติดเอ่ยปริศนาสถานที่ลึกลับเอ่ย สถานที่สุดหลอนของไทยเอ่ยปริศนาคนหายปริศนาอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนั้นนะครับ ถ้าใครชอบในไหนนะคลาสสิกเอ่ยเกมเอ่ยลึกลับเอ่ยเลือกติดตามได้ตามใจชอบเลยนะครับ เอาละเรามาเข้าเรื่องกัน กุญแจสำคัญของปาฏิหาริย์นี้ คือการบริหารจัดการแบบแยกส่วนแต่เป็นหนึ่งเดียว Daiei รู้ดีว่าถ้าใช้ผู้กำกับคนเดียวกันทำทั้ง3ภาคเนี่ยโอ้โหไม่ทันเส้นตายแน่นอนแต่ผู้กำกับเครียดตายพอดี พวกเขาจึงใช้ระบบ rotation ผู้กำกับสำหรับ part เนื้อเรื่องนะครับ ภาคแรกเนี่ยเปิดหัวด้วยคิมิโยชิ ยาสุดะ ผู้เชี่ยวชาญหนังผีและบรรยากาศสยองขวัญ ภาค 2 ส่งไม้ต่อให้เกนจิ มิซุมิ ปรมาจารย์หนังดาบ ผู้กำกับ Lone Wolf and Cub เพื่อเน้นความแอคชั่น และปิดท้ายภาค 3 ด้วยคาซึโอะโมริ การทำแบบนี้ ทำให้ขณะที่ภาคแรกเนี่ยกำลังตัดต่อ ภาค 2 ก็กำลังถ่ายทำและภาค 3 ก็กำลังเขียนบท และเตรียมงานสร้างไปพร้อมๆกัน แต่ช้าก่อน ถ้าเปลี่ยนผู้กำกับหลัก แล้วทำไมโทนหนังและงานเทคนิคเนี่ยถึงดูต่อเนื่องกันขนาดนั้นคำตอบคืออยู่ที่ทีมโทคุซัตสึนะครับ ในขณะที่ผู้กำกับ part ดราม่าเปลี่ยนหน้าไป Daiei ยึดทีม Special Effect ไปศูนย์กลางนะครับโดยมีหัวหอกอยู่ที่คนคนเดียวเลย Yoshiyuki Kuroda ผู้กำกับงานเทคนิคพิเศษที่คุมทั้ง 3 ภาคแบบรวดเดียวจบ นี่คือความเจ๋งของการจัดการนะครับ ทีมดราม่าเนี่ยอ่ะถ่ายทำฉากคุยไป ฉากดราม่าของมนุษย์ไปส่วนทีมของคุโรดะก็หมกตัวอยู่ในสตูดิโอถ่ายฉากโมเดล ฉากผังเมือง เก็บสต็อกไปเรื่อยๆ เพื่อนำประกอบร่างกันในห้องตัดต่อ นี่คือสิ่งสะท้อนภาพยุคทองของระบบสตูดิโอญี่ปุ่นได้ดีที่สุดนะครับ มันคือโมเดลการผลิตแบบอุตสาหกรรม แต่สินค้าออกมาคืองานศิลปะ พวกเขามีคลังเสื้อผ้า มีเซตฉากเมืองเกียวโตขนาดใหญ่อยู่แล้ว และมีบุคลากรที่มีฝีมือระดับพระกาฬมา standby รออยู่ด้วย มันคือการรวมทรัพยากรทุกอย่างที่มีเพื่อสร้างบล็อกบัสเตอร์3เรื่อง โดยที่มาตรฐานงานสร้างไม่ตกลงเลยแม้แต่น้อย ไม่แปลกที่ก็อดซิลล่ายุคโชวาเนี่ยจะทำแบบปีต่อปีได้เนาะ แต่แน่นอนว่าเหรียญย่อมมี 2 ด้านนะครับ การเร่งผลิต 3 หนังในเรื่องเดียวในปีเดียวเนี่ย แม้จะได้งานภาพที่ยอดเยี่ยม แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือบทหนัง ถ้าใครดูสามภาครวดเนี่ย ก็จะเห็นโครงสร้างที่โคตรเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ คือเจ้าเมืองชั่วช้ามายึดอำนาจ ชาวบ้านเดือดร้อน พระเอกนางเอกหรือเด็กหนีไปขอพรเทพเจ้า เทพเจ้าไม่ยอมตื่นจนกระทั่งถึงจุดแตกหัก ตัวเองเนี่ยยอมเขาเลยนะ ยอมสังเวยตัวเอง เทพเจ้าหินจึงกลายร่างเป็นปีศาจมาล้างบาง มันคือสูตรสำเร็จแบบไคจูไอกะผสมหนังซามูไร แต่ถึงโครงสร้างจะซ้ำกันพวกรายละเอียด และการนำเสนอกลับมีรสชาติที่ต่างกันนะครับ อ่ะเรามาเริ่มที่เรื่องแรก ภาคที่ดีที่สุดส่วนตัวผมนะครับ คือภาคแรก แน่นอนนี่ความสมบูรณ์แบบแล้ว การปูเรื่องดราม่าทำให้เข้มข้นมาก บรรยากาศมีความสยองขวัญแบบหนังผีญี่ปุ่นโบราณ และการเปิดตัว Daimajin ครั้งแรก มันทรงพลังและศักดิ์สิทธิ์มาก มันไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาด แต่มันคือความโกรธเกรี้ยวของธรรมชาติที่จับต้องได้จริง ถ้าเราลงมาส่วนตัวผมจะให้ภาค 3 Wrath of Daimajin และคนอาจจะมองข้ามภาคนี้เพราะโทนหนังดูเด็กขึ้น เพราะตัวเอกเป็นเด็กเนาะ แต่ส่วนตัวนี่ข้อดีนะครับ เพราะถ้าเกิดตัวเอกเป็นเด็กเนี่ย หนังเตรียมตัวน่ารำคาญได้เลย แต่ไม่ใช่ Daimajin การเปลี่ยนตัวเอกเป็นกลุ่มเด็ก 4 คนทำให้หนังเนี่ยมีความเป็น adventure การเล่าเรื่องผ่านสายตาเด็กเล่าออกมาได้ดีน่าติดตาม และตัวเด็กเนี่ยไม่น่ารำคาญนะครับ แล้วเอาใจช่วยด้วยแต่แม้การแสดงเนี่ยอาจจะไม่ดีอะไรมากก็เป็นเด็กด้วยแหละ อันนี้ก็เลยมองผ่านได้นะครับ และที่เจ๋งก็คือบรรยากาศหิมะในภาคนี้เนี่ยมันตัดกับสีของยักษ์ Daimajin ที่สวยงาม และดูแปลกตาไปจากสองภาคแรก และก็เป็นหนังที่ถ่ายทำนอกสถานที่เยอะมากด้วย และถ่ายได้สวยมากๆนะครับวิวภูเขาเนี่ย และสุดท้ายก็คือภาค 2 นะครับ Return of Daimajin เหตุผลหลักก็คือมันเหมือนภาคแรก ส่วนตัวผมจำอะไรไม่ค่อยได้ในภาค 2 เลยนะครับ นอกจาก Daimajin โดนระเบิดตอนแรกอะรูปปั้นน่ะเนาะแค่นั้นเลย กับฉาก Daimajin แหวกน้ำนี่แหละคือฉากถือว่า iconic มากของภาค 2 นะครับ ฉากที่ Daimajin เนี่ยเดินแหวกทะเลสาบออกมา คือหนึ่งในฉาก Special Effect ที่ดีที่สุดยุคโชวะ ความอลังการของงานสร้างนี้นี่ซีนเดียว คุ้มค่าพอ ให้เราทนดู part ดราม่าที่ซ้ำซากได้จนจบนั่นเองนะครับไตรภาค Daimajin ไม่ใช่หนังสัตว์ประหลาดที่ทำออกมาขายของเล่น แต่มันคือหมุดหมายสำคัญที่พิสูจน์ศักยภาพของคนทำหนังญี่ปุ่นในยุค 60 ในยุคปัจจุบัน เราอาจจะสร้างฉากระเบิดภูเขาเผากระท่อมได้ง่ายๆ ด้วยการคลิกเมาส์ไม่กี่คลิก แต่จิตวิญญาณ ความประณีต และความบ้าบิ่น ที่สร้างหนัง3เรื่อง โดยใช้โมเดลทำมือทุกชิ้นถ่ายทำด้วยฟิล์มทุกม้วน และบริหารจัดการคนนับร้อยนับพัน ให้ทำงานประสานกันด้วยสมบูรณ์แบบภายในปีเดียว สิ่งเหล่านี้เราอาจจะไม่ได้เห็นอีกแล้วในยุคปัจจุบันนะครับ Daimajin ไตรภาคจึงเป็นมากกว่าหนังไตรภาคทั่วไป แต่มันคืออนุสาวรีย์แห่งความทุ่มเท คือตำนานของระบบสตูดิโอ Daiei และปาฏิหาริย์แห่ง 1966 ที่โลกภาพยนตร์ไม่ควรจะลืมนะครับ ซึ่งผมก็ยังแค้นถึงวันนี้ว่าค่ายนี้คือค่ายทำกาเมล่าทำไมเขาไม่ลงแรงกับกาเมล่าบ้างวะ เพราะกาเมล่าและจากภาพวาลูก้อนไปเนี่ยงานเอฟเฟกต์มายิ่งถูกลงถูกลงถูกลง เพราะด้วยความที่กาเมล่าโชวะมันทั้งกำกับแล้วก็กำกับที่พิเศษแต่ตัวผู้กำกับคนเดียวไงโนริรากิยูอาสะนะครับทำไม แต่เข้าใจได้ว่ากาเมล่ายุค 70 เนี่ยสตูดิโออ่ะเผชิญหน้าการเงินด้วยนะครับทำให้กาเมล่าดูราคาถูกด้วย แต่มันก็แสดงเห็นว่ายุคทองของ Daiei เนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับที่สร้างหนังไตรภาคระดับนี้ได้ภายในปีเดียว